ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่อยู่ในห้องนี้ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ท่านเก่าที่ยังไม่ได้เข้าใจระบบนะวันนี้ ขอเขาเรียกว่าอธิบายเพิ่มเติมข้อมูลหลังจากวันก่อนได้ ลงคลิปอธิบายคร่าวๆไปแล้วนะ ในส่วนตัวผมเองก็เพิ่งรู้จักแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ประมาณไม่กี่วันเองแล้วก็น่าสนใจก็เลย ถือโอกาสมา แชร์ ข้อมูลให้ทุกท่านได้รับข้อมูลเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลหรือ อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มก็ แอดไลน์ ส่วนตัวเข้ามาคุยกันได้เนาะอ่ะผมจะอธิบายคร่าวๆวันนี้ไม่เข้าอาจจะมากกว่าเมื่อวานนิดนึงเนาะเพราะว่าได้เข้าไปเรียนรู้ในระบบก็ เข้าใจมากขึ้นแล้ว โอเคครับตัวนี้เป็นตัวเว็บไซต์ที่ชื่อ solution.bit เนาะก็เป็นเว็บไซต์ที่เปิดเป็นเขาเรียกเป็น smart เป็นสัญญาอัจฉริยะที่เขียนสัญญาแล้วก็ ใส่เข้าไปในระบบบล็อกเชนซึ่งไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรได้เนาะเดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดู ตัวนี้เป็นการที่จะเข้าเขาเรียกว่าเป็นการจ่าย 100% สมัครเข้ามาถ้ามีสมาชิกสมัครเข้ามาเนี่ย เขาจะกระจาย รายได้ทั้งหมดเนี่ย 100% ออกไปให้สมาชิกทุกคนเลย แล้วก็โปร่งใสแล้วก็ โดยอย่างที่บอกว่าไม่มีตัวกลางในการ แบ่งผลประโยชน์ ตัวนี้อยู่บน Smart บนบล็อกเชนเป็น smart contract ที่เขาเขียนสัญญาบน บล็อกเชนว่าไอ้ 100% เนี่ยเขาจะจ่ายมาให้เราทั้งหมดเลยจ่ายแบบไหนบ้างก็คือเป็นการ เข้าไปร่วมลงทุนเขาจะแบ่งเป็นสล็อตนะ เริ่มต้นตั้งแต่ลงทุนสล็อตที่1เห็นตามภาพที่ผมขยายเนี่ยเนาะก็คือ เป็นเหรียญ USDT เนาะ20 เหรียญก็ถ้าคิดเป็นเงิน ไทยตอนนี้ก็ประมาณไม่เกิน700 บาท680 กว่าบาทเนาะตามอัตราแลกเปลี่ยน32ตอนนี้เหรียญมันแข็งค่านะอยู่ที่ 32.76 เนาะเมื่อวานนี้ก็อยู่ประมาณเอาเป็นว่าอยู่ประมาณไม่เกิน700 บาทนะอันนี้ ลงทุนสล็อตที่1นะ20 เหรียญ US แล้วก็ถ้าเป็นสล็อตที่2ก็40 เหรียญสล็อตที่3ก็80 เหรียญ สล็อตที่460ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสล็อตที่18อ่ะ ก็สูงสุดก็ตามตัวเลขเลยเนาะอันนี้ผมคงไม่ต้องไล่ทุกตัวนะเดี๋ยวทุกท่านไปดูเพิ่มเติมมา ครับตอนนี้การลงทุนเขาแบ่งยังไง เขาแบ่งจ่ายยังไงเดี๋ยวผมให้ดูสไลด์ถัดไปอะไรอย่างนี้ เขาจะจ่ายเป็นค่าแนะนำสำหรับคนที่เข้ามาร่วมลงทุนใน ระบบเนาะจ่ายค่าแนะนำ 20% สำหรับ คนที่เป็นแนะนำคนเก่งก็ได้ไป 20% เข้ามาได้ 20% แล้วก็ จ่ายค่า เลเวลโบนัสอีก 60% เลเวลโบนัสนี่หมายถึงว่า มันจะมีสล็อตที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยลงทุน 20 เหรียญนะ1สล็อตเนี่ยผังองค์กรมันจะมีทั้งหมด 9 รหัส หมายถึงว่าสมมุติว่าเราไปแนะนำ ชั้นที่ 1 มา มันจะมี 3 รหัส ก็จะต้องเรียงลงไป ในชั้นนั้นวาง 3 รหัส ไม่ใช่เราแนะนำคนเดียวนะ อาจจะเป็นข้างบนที่เป็นคนแนะนำเรามา เขาแนะนำคนมาได้เนี่ย มันก็จะลงมาอยู่ในองค์กรผังเรียงกัน ไล่เป็นลำดับลำดับเต็มไปเลยอยู่เลเวลที่ 1 3 รหัส 3 เม็ดเนาะ แล้วก็เลเวลที่ 2 อีก 9 รหัส 9 เม็ดด้วยกันก็เป็น 2 ชั้น ชั้นที่ 1 เนี่ยเขาจะจ่ายให้ 10% ไม่รู้ว่าเราอาจจะไม่ได้แนะนำเลยนะ แต่ว่าข้างบนแนะนำแต่มันล่วงมาใต้องค์กรเราเนี่ย หลังจากที่เราสมัครไปแล้ว ถ้ามันล่วงอยู่ใต้รหัสเราเนี่ย เราก็จะได้ 10% แล้วก็ ถ้า ระบบมันเรียงไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่เลเวลที่ชั้นที่ 2 ของเราอีกทีหนึ่ง เราจะได้ 50% เนี่ยเป็นการจ่ายเป็นแบบเลเวล เท่ากับว่า เลเวลเนี่ยเขาจ่าย 60% ส่วนอีก 20% เนี่ยเอามาจ่าย แบ่งจ่ายเป็นการจ่ายแบบ ระดับขั้นหรือ uni level กันแล้วกันเรียกง่ายๆ คือยกตัวอย่างเราไปแนะนำใน A ใน B ใน C มาเงี้ย A B C ไปแนะนำต่อเนี่ย เราก็จะมีรายได้จากผลประโยชน์ ตรงนี้แต่ละชั้น 0.5% 20 ชั้นเลย จากสายเลือดเราอะพูดกันตรงๆ A B C ที่เราแนะนำมาไปแนะนำใครต่อเนี่ยเราก็ได้จากตรงนี้อีก 10% มาจ่ายให้เราด้วย แล้วก็ข้อสุดท้ายอีก 10% ก็เป็นรางวัลรวม รางวัลรวมเนี่ย มันเหมือนกับว่าคล้ายๆเป็น all sale อะถ้าเป็นขายสินค้าก็คือยอดรวมทั้งหมด ทั่วโลกที่มีการสมัครมาเนี่ย เขาจะแบ่งมา 10% เพื่อมาจ่ายให้เราด้วย แต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขว่า ต้องลงทุนไปถึงสล็อตที่ 5 ถึงจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้ไปดูผัง จะได้เข้าใจมากขึ้นแผนการตลาดเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ เมทริกแบบ3x3 นะ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วคร่าวๆว่าถ้าเราอะดูกลมๆนะตัวเราอะเนี่ย อันนี้ตัวเรา ถ้าเราไปแนะนำในหนึ่งมาอย่างเงี้ยเขาอยู่ชั้นที่ 1 ของเราเนาะ เราจะได้ค่าแนะนำเนี่ย 20% แล้วก็ค่าชั้นที่1เขาเรียกเลเวลที่ 1 อีก 10% เท่ากับว่าเราได้ 30% แต่ถ้าเราไม่ได้แนะนำใครมีข้างบนเนี่ยคนที่อยู่ข้างบนเรามาก่อนเราเนี่ยเขาล้นลงมา เรียงใต้องค์กรเราเนี่ย เราก็ได้แค่ 10% เพราะอยู่ชั้นที่ 1 ของเราเนาะ 10% เนี่ยถ้าคิดเป็นเหรียญ US ก็ประมาณ 2 เหรียญนะแต่ถ้าเราแนะนำด้วยก็ได้อีก 20% เท่ากับว่าได้ 30% ก็เป็น 6 เหรียญถ้าคิดเป็นเหรียญ US เท่ากับเราได้มา 6 เหรียญ US แล้ว สมมติว่าเม็ดที่2เนี่ยเราเป็นคนแนะนำอีกเราก็ได้ค่าแนะนำอีก 20% แล้วก็ได้ค่า ชั้นที่ 1 อีก 10% ก็เป็น 30% คนที่ 3 เม็ดที่ 3 เราแนะนำมาอีก เราก็ได้เหมือนเดิมเลย ก็คือ ค่าแนะนำ 20% ค่า เลเวลที่ 1 อยู่ชั้นที่ 1 อีก 10% เนาะคราวนี้ถ้า นายหมายเลข1เนี่ยไปแนะนำต่อมาเป็นหมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 6 เนี่ยอยู่ชั้นที่ 2 ของเราเนี่ยเราจะได้เม็ดละ 50% เลย เขาจะจ่ายให้เรา 50% เลย ในทำนองเดียวกันใน2เนี่ยไปแนะนำต่อปุ๊บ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 ลงมา 7 8 9 เนี่ยเราก็จะได้เหมือนกัน ใน3ไปแนะนำมา 10 11 12 เนี่ยเขาจ่ายให้เฉพาะใน 10 ให้เรา 50% ส่วน 11 12 เนี่ยมันจะเอาไปเริ่ม ตั้งรอบใหม่ อันนี้ถ้ากลับได้1รอบจบไปแล้วนะ มันก็จะไปตั้งรอบใหม่เพื่อเป็นกระดานใหม่ให้เราโดยอัตโนมัติเลย กระดานนี้ที่เราลงทุนไป 20 เหรียญ ถ้ากับว่าไอตอนเริ่มเนี่ยมันเป็นสล็อตที่ 1 ของเราเนาะ พอจบตรงนี้เสร็จปุ๊บเต็มผังไม่รู้ว่า เราอาจจะไม่ได้แนะนำ คนเดียวนะ อาจจะมีข้างบนแนะนำลงมาหรือใต้องค์กรเราแนะนำลงมา มันก็จะมาเรียงตามผังเนี่ย ทั้งหมดเลย เห็นไหมมันเหมือนกันช่วยกันทำงานเนี่ยมันก็จะเร็วมากเลยพอจบ ครบเต็ม 9 เมตร เลเวลที่ 1 3 เมตรเลเวลที่ 2 9 เมตรมาแหละมันก็จะไป หมายเลข 11 12 เนี่ยที่เขาดึงไว้เนี่ยมันจะไปเริ่ม รอบใหม่ให้เรา ในการลงทุน 20 เหรียญเป็นรอบที่2นะอันนี้เป็นรอบที่1นะมันก็จะเป็นรอบที่2มันก็จะเต็มไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆลงทุนครั้งเดียวครับ เขาบอกว่าลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตก็คือนี่แหละเป็นลักษณะแบบนี้เลย แต่ถ้าท่าน อยากจะได้มากกว่านั้นอีกอาจจะไปลงเพิ่มเป็นสล็อตที่2ก็ได้อันนั้นเดี๋ยวค่อยปรึกษา คนที่ชวนท่านมาเพราะว่าเวลา การทำธุรกิจพวกนี้เวลายกผังไปเนี่ยถ้าปรึกษากันได้มันก็จะมีรายได้ด้วยกันทุกคนเลยก็คือยกตามกันไปเป็นสล็อตที่2ลงทุน40ทุกคนก็ลงทุนเหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าบางคนไม่ไปมันก็จะถูกแซงมันก็จะหลุดจากผังไปเนาะ อันนี้คร่าวๆนะจะได้พอเข้าใจเดี๋ยวผมพาไปดูภาพในระบบตอนที่ผมสมัครเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวผม back กลับไปดูไปเข้าดูระบบเนาะ คนที่สมัครแล้วเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลย อันนี้ ก็หน้าเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนใหม่นี่ ก็จะต้องกดที่ Register เพื่อสมัครใหม่สำหรับคนเก่าอย่างผมเนี่ยผมกดล็อกอินเข้าไปเลย อันนี้เราก็จะไปดูกันว่าตอนนี้มีรหัสทั้งหมด 149 รหัสแล้วเรียบเพิ่มขึ้นมา110แล้วก็ยอดลงทุน 36,260 เหรียญ USDT เนาะที่มีการลงทุนมา ทีนี้ สามารถทุกรหัสเนี่ยสามารถดูได้หมดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูรหัสที่ 1 ก่อนว่าตอนนี้ผังองค์กรเขาน่าจะเยอะแล้วแหละเพราะว่า เขาเป็นคนแรกเนาะเขารู้จักก่อนอ่ะอันนี้ก็ไม่ว่ากันเขารู้จักก่อนเราเนาะ เขาก็ได้เขาเรียกว่าได้โอกาสทางธุรกิจก่อนเรา แต่เขาก็ต้องมาส่งความรู้ให้พวกเราที่มาทีหลังด้วย มันเป็นกฎธรรมชาติเนาะ คนที่รู้จักก่อนก็ต้องมีความรู้ในการส่งต่อด้วย นี่ครับ นี่รหัสที่1ครับ นี่ที่ผมบอกว่ารหัสที่1เนี่ยเขาลงทุนเนี่ย สล็อตที่1สล็อตที่2สล็อตที่3สล็อตที่4สล็อตที่5สล็อตที่6สล็อตที่7สล็อตที่8เขาลงทุนไป8สล็อตแล้วเป็นเหรียญ USDT นะ เห็นไหม สล็อตที่1เนี่ย แสดงว่าเขาได้1รอบแล้วเนี่ยเห็นหมายเลข1ไหมเพราะปกติเนี่ย เวลาสมัครมาทีแรกอ่ะมันก็จะเป็นเม็ดขาวๆอย่างเงี้ย คนที่เขาแนะนำมามันก็จะเต็มผังหรือว่าอาจจะมีใครบางคนที่ล่วงจากข้างล่างคนที่เขาแนะนำต่อแล้วก็ สมัครต่อๆกันมาเนี่ยเต็มผังเมื่อไหร่เต็มผังหมายถึง3เม็ดบนแล้วก็9เม็ดล่างเนี่ยแบบนี้เต็มผังเนี่ยเขาก็จะเต็มรอบไปแล้วเท่ากับว่าไอ้สล็อตเนี่ยเขาก็ไปเริ่มรอบที่2ตั้งลำรอแล้ว คราวนี้ ไอ้สล็อตที่2เขา40เนี่ยไอ้ตัวนี้ยังไม่เต็มเห็นไหมจากภาพเนี่ยแสดงว่าเขาแนะนำตรงมาเนี่ย1 2 3คนและ3รหัสเนี่ย แล้วก็อีกข้างล่างนี่อีก5รหัส อาจจะเป็นใครบางคนที่เขาแนะนำมา ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไอ้ข้างล่างอีก5รหัสเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เขาแนะนำมาแล้วไปแนะนำต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันยังโชว์เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูดิ มันจะขึ้นไหม มัน เห็นไหมโอเค แสดงว่า ไอ้สล็อตเนี่ยเขาอะ รหัสที่2ที่เขาแนะนำมาเนี่ยเขาไปแนะนำรหัสที่9เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะโชว์เป็นสีเหลือง แล้วก็ไอ้รหัสที่3เนี่ยไปแนะนำรหัสที่35ก็จะโชว์มาตรงนี้ ไอ้รหัสที่4ที่เขาแนะนำมาก็ไปแนะนำรหัสที่10กับ19มามันก็จะมา โชว์ในผังนี้ นั่นแหละผังแต่ละผังเนี่ยมันจะถูกโยนลงมาจาก ข้างบนที่เขามาก่อนเราหรือว่าคนข้างล่างที่มาใต้องค์กรเราสังเกตง่ายๆดูตรงนี้ครับ ถ้าเป็นคนที่เขาแนะนำเองเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหม จะเป็นสีขาวแต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ คนถ้าสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่เขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งไปแนะนำต่อก็จะเป็นสีเหลืองเห็นไหมตามนี้เลย เนาะ เนี่ยหมายเลข1ไปแนะนำหมายเลข2และหมายเลข2ไปแนะนำหมายเลข9ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ส่วน หมายเลข1เนี่ยเขาไม่มีข้างบนเขาแล้วแหละมันก็ไม่มีสีฟ้าเพจเมนต์ลงมาใต้ผังตรงนี้ เนาะ อย่างผมเนี่ยรหัสผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรหัสผมก่อนผมจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มันจะมีไอ้รหัสสีฟ้าเนี่ยลงมาใต้องค์กรแล้วเดี๋ยวผมแบ็กกลับไปดูก่อน รอมันโหลดแป๊บนึง อันนี้ยังเป็นรหัสที่1อยู่นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูรหัสที่ผมก่อน ผมรหัสที่72เพราะผมเพิ่งรู้จักไงแต่ผมว่ามัน ไม่ปิดเว็บง่ายๆแน่นอนเพราะว่า ระบบบล็อกเชนเนี่ย มันไม่มีใครสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนั้นได้ ยอดมาเท่าไหร่ก็ถูกกระจายจ่ายไปทั้งหมด 100% เลยอันนี้ ตอนนี้ผมจะเข้าไปดูรหัสผมเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง กำลังโหลดอยู่ครับ กำลังจะเข้ามาแล้ว เห็นไหม อันนี้2 US นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ อันนี้ผมสมัครไปแล้วเนี่ยผมสมัครสล็อตที่1ไปก่อน20 เหรียญก็ใช้เงินอยู่ประมาณ700 บาท นี้เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูว่า มันสามารถกดเข้าไปดู ได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นสีฟ้ามา ไอ้รหัสเนี้ยรหัสที่98เนี่ยมันถูกโยนจากข้างบนไม่รู้คนไหนมันล้นสล็อตอ่ะไอ้สล็อตเนี่ยหมายถึงว่าล้นจากเนี่ย3เต็มผังแล้วข้างล่าง9เนี่ยเต็มผังแล้ว มันล้นลงมาเนี่ยมันก็จะล่วงมาใต้องค์กรเราเห็นไหม อันนี้ก็ข้อดีอย่างใครสมัครก่อนเนี่ยบางทียังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มันถูก placement จากข้างบนล่วงลงมาใต้องค์กรเราเห็นไหม มันก็เหมือนการช่วยกันทำงานเป็นทีมนั่นแหละแต่ถ้าเราแนะนำเองด้วยอะไรด้วยมันก็จะได้เร็วขึ้นมันก็จะได้ค่าแนะนำเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ ง่ายๆนะ ทบทวนอีกทีนึงถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยล่วงมาจากข้างบนนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราแนะนำตรงเองมันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็คือคนที่เราแนะนำมามันก็จะวางอยู่ตรงนี้ใต้คนที่เราแนะนำเพราะว่าคนเนี้ย เขาไปแนะนำต่อก็จะเป็นสีเหลืองส่วนสีเขียวเนี่ยคนที่เราแนะนำมาเขาไปเปิดสล็อตใหม่ก็จะไปเป็นสีเขียว ดังนั้น เราก็ปรึกษากันก่อนเวลาใครที่จะย้ายเพิ่มการลงทุนเป็นสล็อตที่2 40 เหรียญ หรือสล็อตที่3 80 เหรียญอะไรพวกนี้ก็ต้องปรึกษากันก่อนมันจะ เคลื่อนย้ายเป็นผังทีมแล้วทุกคนก็จะ มีรายได้ด้วยกันทุกคนเนาะอันนี้ก็จะอธิบาย ให้ฟังประมาณนี้ ส่วนคนที่สนใจ ในการลงทุนเนี่ย ก็เดี๋ยวศึกษาข้อมูลโดยวิธีการง่ายๆก็คือไปเปิดกระเป๋า Trust Wallet หรือว่า MetaMask ก็ได้2กระเป๋าเนี้ย เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอเป็น YouTube ให้ดูก็ได้สำหรับคนที่เปิดไม่เป็นแล้วก็หลังจากนั้นก็ เราสามารถ โอนเหรียญ US เป็นเหรียญ Matic นะ Matic เป็นเหรียญ Matic จากกระดาน Bitkub สามารถที่จะโอนเข้าไปในกระเป๋า Trust Wallet ที่เราเปิดหรือว่า MetaMask ที่เราเปิด ซึ่งรายละเอียดมันจะอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับเนี่ยผมส่งข้อมูลไปในนี้ละ วิธีการเปิดMetaMask เนี่ยเป็นวิธีการเปิด MetaMask ในเนี้ย ขั้นตอนต่างๆหรือว่าเป็น Trust Wallet Trust Wallet ก็อยู่ข้างล่าง Wallet จะอยู่ข้างล่างใช่ Trust Wallet ก็จะอยู่ข้างล่างเนี้ย ได้หมดเลยทั้งสองกระเป๋าเนี้ยใช้ได้หมดเลย ก็หลักการง่ายๆก็คืออย่างที่ผมบอกอะซื้อเหรียญ Matic ก่อนที่กระดาน Bitkub อยู่ประมาณ700 บาท ประมาณนี้เลยซื้อไป700 บาทแล้วก็โอนเหรียญเข้ามาในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าที่เราเปิดเนี่ยกระเป๋าTrust Wallet หรือว่ากระเป๋า MetaMask เนี่ยแล้วก็ มา swap ในกระเป๋าเนี่ยให้เป็น USDT มันจะเป็น chain ของ Polygon Chain เนาะตัวนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนในระบบได้ดูรายละเอียดในขั้นตอนที่เขาแนะนำเราเนี่ยทำแบบนั้น มันก็จะบอกแต่ละขั้นตอนเลยในนี้ เนาะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ แอดไลน์ผมเข้ามาปรึกษาได้เนาะเดี๋ยวให้คำแนะนำได้เลย โอเคครับวันนี้ก็ขออธิบาย ข้อมูลเพียงแค่นี้ก่อนครับ ระบบของเราเนี่ยจะมีการบรรยายเกือบทุกวันเนี่ยผมก็ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์แล้วก็จะพาเข้าห้องประชุมที่เขามีการบรรยายตามที่ผมส่งมาในกลุ่มนี้ มันก็จะมีการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญรหัสหมายเลขหนึ่งเลยเขาก็จะให้ข้อมูลได้ละเอียด ในเชิงลึกเลยเราอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้เนาะ ก็ยินดีครับสำหรับท่านใดที่สนใจในข้อมูลตัวนี้ โอเคครับวันนี้ขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม